สวัสดี นี่นี่วันนี้วันนี้เรามาดูรถกัน ดูข้อแข็งแดด ดูนะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันอันนี้มันไถหน้าเลย
ขายบุหรี่ไฟฟ้าเลย
หืม
ขายบุหรี่ไฟฟ้าเลย แม่งดูบุหรี่ไฟฟ้า
อะไรนะ พูดไปดิ ไอประสาท
ห้ามห้ามเด็กมั้งห้ามเด็กมั้ง ไอ้ว่ายดูแล้วก็ได้นะ
sample sample แค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่ให้ดูเนาะ หน้าบ้าน บ๊ายบาย